ทุกลมหายใจคือก้าวหนึ่งที่เราเดินเข้าใกล้ความตาย ฟังดูน่ากลัว แต่แท้จริงแล้ว นี่คือความจริงที่ทำให้ชีวิตมีค่ามากขึ้น เมื่อเรานึกถึงความตาย เราจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ปล่อยให้เวลาหมดไปกับเรื่องไร้สาระ เราจะใช้ทุกวันอย่างมีความหมาย และเห็นคุณค่าของคนรอบข้างมากขึ้น พระพุทธเจ้าสอนให้ระลึกถึงความตาย ไม่ใช่เพื่อให้หวาดกลัว แต่เพื่อให้มีสติ รู้ว่าทุกอย่างชั่วคราว ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อรู้ว่าชีวิตมีขอบเขต เราจะกล้าพูดคำขอโทษ กล้าบอกรัก และลงมือทำในสิ่งที่สำคัญ โดยไม่รอให้วันหนึ่งมาถึง ลองหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย เราอยากทำอะไรให้สำเร็จ อยากบอกอะไรกับใคร การระลึกถึงความตายไม่ทำให้ชีวิตมืดมน แต่ทำให้ทุกวันสว่างขึ้น เพราะเราไม่ลืมใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด